ถ้าเรามองสีแดงอยู่อย่างเดียวตัวเลขขึ้นอย่างนี้เดียวตัวเลขตายอย่างเดียวมันไม่มีอะไรใหม่ๆเลยถูกไหม
ค่ะ ถูก
ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่เปิดเผยเลยนะ
ใช่
เราเนี่ยไม่ปกปิดอะ ทั้งนี้เพื่อต้องการให้เขารู้ว่าเฮ้ยมันเยอะแล้วนะ
ค่ะ
อยู่ต้องระวังนะจะทำอะไรต่างๆก็ตามหลายประเทศวันนี้เขาก็ล็อกบ้าง ล็อกใหม่ปลดแล้วปลดอีกล็อกใหม่ ก็ไม่เห็นมีใคร แก้ปัญหาได้สักที
ค่ะ
มันก็เหมือนกันละมั้ง
ค่ะ
เราเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ผมพบทูตมาสี่ประเทศเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างล่ะ
บราซิล
บราซิล บาเรน
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์ปากีสถาน
ค่ะ
สี่ประเทศชมประเทศไทยหมดเลย เออ ถึงแม้ว่าจะมีตัวเลขเยอะขนาดนี้แต่ก็ตามก็ยังมั่นใจในระบบสาธารณสุขของเรา เพราะเรามีชื่อเสียงด้านนี้มานาน นะประเทศของเขาก็จะแก้ปัญหากันอยู่เลย
ค่ะ
เรื่องวัคซีนก็เช่นเดียวกันเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน ผมก็พูดกับเขาวันนี้ก็ให้กระทรวงต่างประเทศให้ภาคธุรกิจไปเจรจาดูซิกับบริษัทผลิตก็ได้ว่าเออ มันสามารถที่จะเพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้อีกได้ไหม ก็ไปติดต่อมานะเป็นตัวแทนของรัฐบาลไปอีกทางด้วยนอกจากทางรัฐทางกระทรวงสาธารณสุขไปจัดหานะถ้ามันดีมันได้ก็มาเข้า มาตรฐานของเราที่กระทรวงสาธารณสุขพร้อมยินดีปลดล็อกให้นำเข้าให้ได้แต่ต้องเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพและสามารถนำเข้าได้จริง
ผมต้องบอกความจริงที่น่าเจ็บปวดกับทุกท่านว่าระบบสาธารณสุขของเราเข้าใกล้จุดล่มสลายมากขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่อเรามีผู้ป่วยจำนวนมากล้นเกินกว่าที่ระบบสาธารณสุขจะรับไหว จนคุณหมอต้องตัดสินใจ เลือกว่าจะช่วยใครหรือไม่ช่วยใคร เนื่องจากเกินกำลังที่ระบบของเราจะทำได้ แม้ว่าจะอยากช่วยทุกคนให้รอดชีวิตและได้รับการรักษาให้ปลอดภัย กลับสู่ อ้อมกอดของบุคคลอันเป็นที่รักเพียงใดก็ตาม ผลที่ตามมาก็คือเราต้องทนอยู่ภายใต้การล็อกดาวน์ที่ไม่รู้ว่าจะจบสิ้นลงเมื่อไหร่ เนื่องจากรัฐบาลยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ เราอยู่กับการล็อกดาวน์มาแล้วหลายครั้งตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แต่การตัดสินใจล็อกดาวน์ของผู้มีอำนาจที่มากเกินไปเมื่อปีก่อน และช้าเกินไปในปีนี้ย่อมส่งผลให้เศรษฐกิจของเราได้รับผลกระทบหนักตามไปด้วย โดยที่เศรษฐกิจไทยกำลังเข้าสู่ภาวะ ถดถอยซ้ำซ้อน หรือที่เรียกว่า Double Dip Recession เติบโตต่ำที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน ในขณะที่ประเทศอื่นทั่วโลกกำลังฟื้นตัวจากวิกฤตในครั้งนี้ ประเทศไทยของเรากลับฟื้นตัวจากโควิดได้ช้าที่สุด แย่ที่สุดในทวีปเอเชีย ติดอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบแปด จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ